ได้รางวัลละครฮอตซูมจอแตกนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางรางวัลด้วย แล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนนะครับผมของละครเรื่องโซ่เวรีนะครับผมขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง สถานีช่อง7เองนะครับผมแล้วก็ค่ายนีโน่บราเธอร์นะครับก็จริงๆแล้วอยากจะ แสดงความดีใจกับทุกคนนะครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในละครเรื่องโซ่เวรีนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงพี่โน่หรือว่าทีมงานต่างๆทีมนักแสดงต่างๆครับก็วันนี้เดี๋ยวเราเอารางวัลไปให้ครับผม
อืม
หายเหนื่อยไหมเข้มพอเราจาก
เราได้
ผมว่าจะ
การทุ่มเทกับทำงานของเรา
หายเหนื่อยด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างที่ผมบอกกับทุกคนเลยว่าโซ่เวรีเนี่ยเป็นละครครอบครัวจริงๆเราทำด้วยใจจริงๆทำด้วยความสนุกความอยากจะทำแล้วก็อยากถ่ายทอดให้กับแฟนๆได้ดูแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ร่วมโหวตให้ละครเรื่องโซ่เวรีได้รางวัลนี้ด้วยครับ
อืมก็จะเอาไปฝากน้องมุกด้วยเลยเนาะ
ครับผมคุณแม่หนิงครับผม
<laughs> จะเข้าไหม
ฮะเอาไปให้แม่หนิงก่อนไว้ให้แม่ห
ไม่หนี
อ๋อ
นิงก่อน
ก็ได้
แล้วก็ต่อ
เผื่อจะมีนัดกันกินข้าวอะไรเงี้ย
อืมอ่ะล่าสุดไปบ้านน้องมาบ้านในหมงเป็นไงบ้างเข้ม
ครับผมไปบ้านในหมงอากาศดีมากครับช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยแหละไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศต่างๆอยู่ในรีสอร์ทก็เย็นสบายครับเย็นสบายลงไปเจอคุณแม่ของมุกด้วยครับ
เป็นไงฮะเจอคุณแม่
เออเป็นไงบ้างเจอคุณแม่
ได้คำศัพท์อะไรเยอะมากครับ
อ่า
อย่าง
ใต้อย่างนี้เหรอเขาพูดใต้
ใช่ครับเขาก็จะมีแบบภาษาของเขาไม่ว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยกาหยู
อ่า กล้าอยู่กล้าอยู่
อ๋อเออ
น่ารักดีครับน่ารักดีเราก็ไปจริงๆแล้วเราไปถ่ายรายการกับพี่นิวถ่ายรายการพอดีว่ามีลูกค้าให้ไปถ่ายอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสเราได้ลงไปเยี่ยมทางครอบครัวของมุกดาด้วยครับ
อืม เขาฝากฝังลูกสาว
จริงๆก็ช่วยกันดูแลกันนั่นแหละครับเพราะว่าเรายังต้องแบบ ร่วมงานกันอีกยาวมากทั้งเราอยู่ในช่องเดียวกันแล้วก็ยังเล่นละครร่วมกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับผม
อืม อืม
เขาก็ฝากว่า มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้พูดคุยกันได้ดูแลกันได้ในรูปแบบนี้แหละมันกำลังน่ารักแล้ว
อืม
อืม
ทำให้เราสบายใจมากขึ้นไหมในการเข้าไปดูแลน้องพอแม่เขาอนุญาตอะไรแบบนี้แล้ว
เออ
จริงๆแล้วเราก็ดูแลกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับมีอะไรก็ปรึกษากันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของเขาเองถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราสามารถที่จะพอช่วยได้เราก็จะเข้าไปช่วยแล้วก็ส่วนตัวเราก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องแก้ไขที่มุกมองเห็นอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้ามาแนะนำให้ว่าช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองอะไรยังไงก็เป็นเรื่องปกติครับผม
ครอบครัว ความอัดอัดเขินหายไปหรือยัง
จริงๆมัน ก็ยังมีบ้างครับถ้าเกิดว่ามันเล่นละครแล้วมันมีซีนที่มันทำให้เราเขินมันก็จะมีครับ
อืมคุณแม่เรียกเข้มว่าอะไรคุณแม่มุก
คุณแม่ ก็เรียกน้องเข้มเรียกลูกชายเรียกอะไรไปอย่างนั้นนะ
เออ
ก็เรียกปกติตามที่เราเรียกผมก็เรียกคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> คือแบบ
เป็นไงมันได้เรียกคุณแม่แล้วแบบว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครับ
เออ
จริงๆผมเรียกคุณแม่หลายคนมาก
เออ
เราด้วยความเคารพและเราอยากจะอ้อนอยากจะพูดคุยมันเป็นช่องทางที่เราสามารถพูดกับเขาแล้วเข้าถึงเขาได้ง่ายก็คือเรียกคุณแม่ครับไม่ว่าใครที่โตกว่าหรือว่ามีลูกมีอะไรที่เราเป็นเพื่อน
อืม
กับลูกเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเราก็เรียกคุณแม่หมด
สถานะเพื่อนขยับยังฮะ
อืม
ไปเรื่อยๆครับเพราะอย่างที่บอกว่าเรายังเจอกันอีกยาวนานยังมีอะไรที่ต้องแบบมีอะไรแก้ไขกัน
อืม
อืม
อีกเยอะครับต้องเรียนรู้กันอีกเยอะครับ
คือขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ครับทำงานช่วยกันทำงานช่วงนี้ทุกคนก็ยังห่วงในเรื่องของการทำงานว่า
อืม
ในละครเรื่องต่อไปมัน comedy มันค่อนข้างที่จะไกลตัวมุกหน่อยอะไรเงี้ยก็ยังมีอะไรเดี๋ยวปรึกษากันขอคำแนะนำช่วยกันครับ
อย่างตอนที่ไปที่บ้านไปที่รีสอร์ทเขาเป็นไงฮะมุกเขาดูแลเราดีไหมหรือยังไง
ฮะ ดีนะครับมันก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผมด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้วาดรูปไม่ได้วาดภาพไม่ได้มีศิลป์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยมุกก็มีอะไรก็ในรายการเขาก็จะช่วยสอนในเรื่องของการวาดภาพเราก็ได้รู้เทคนิคว่าเวลาวาดภาพแล้วอยู่กับการวาดรูปเนี่ยเราจะมีสมาธิหรือ มีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่กับมันอยากทำมันเรื่อยๆอยากต่อเติมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
นี่หลังจากนี้
อืม
ลองไปสอน
มี plan จะไปอีก
ไป
จะไปอีกแล้วไหม
ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่มันว่างหรือว่าเหมาะเจาะหรือว่าถ้าเกิดว่าเขามันมีแผนที่จะต้องลงไปก็เดี๋ยววางแผนกันอีกทีครับ
ปีใหม่นี้มีทริปไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมครับ
จริงๆต้องดูว่าเรามีงานไหมงานถ้าเกิดเราไม่มีงานตรงกันก็มีคุยกับพี่หนิงครับว่าอยากไปถ้ำนาคา
อืม
ถ้าเกิดช่วงปลายปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปบนบานอะไรไว้หรือเปล่าจึงอยากจะไป
อยากไป ไม่ อยากไปทำบุญจริงๆแล้วมีช่วงที่ผมไปก่อนแล้วพี่หนิงไม่ได้ไปเพราะว่าติดงานอะไรเงี้ยฮะก็มาลุ้นกันช่วงปลายปีเพราะว่าเราจะมีช่วงว่างในช่วงนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดงานไม่ได้อะไรเราก็จะนัดกันไปทำเป็นทริปแบบทำบุญกัน
อ๋อเออ
อันนี้ชวนมุกแล้วตอนนี้ว่าจะชวนน้อง
ชวนพี่หนิงครับชวนพี่หนิงพี่หนิงก็น่าจะเป็นเสาหลักในการชักชวนนักแสดงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นคู่หนึ่งคู่สองคู่สามหรือว่าเพื่อนๆของพี่หนิงเองที่อยากจะไปร่วมหรือว่าไปลองเห็นสถานที่ใหม่ๆที่บึงกาฬอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณ
แค่
นะ
ครับ
เอาขอแบบมีรางวัลก่อนเนาะ
ดู